ทีนี้มาดูข่าวที่น่าตกใจสุดๆเหมือนกัน
อืม
โอ้ยโยนมาซะขนาดนี้
เทนฮากฉุน เนี่ยพี่ตกใจตรงนี้ยังต้องฉุนอีกเหรอ
ฉุนสิ
มันน่าจะชินมากกว่านะใช้คำว่าชินไม่ใช่ฉุน
มันมัน อย่าเพิ่งชินเลย คือที่ฉุน
แพ้คาบ้านอีกแล้ว
คือที่ฉุนเพราะอะไร ที่ฉุนเพราะแมนยูขึ้นนำสองครั้ง
อ่านำสองครั้ง
นำครั้งแรกจากราสมุสฮอยลุนนาทีที่ สิบเจ็ด หลังจากนั้นประมาณ หก นาทีโดนวินฟรีดซาฮาอดีตนักเตะเก่าตามตีเสมอ
อืม
อืม
แล้วขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งตอนนาทีที่ หกสิบเจ็ด จากราสมุสฮอยลุนนี่แหละเหมาคนเดียว
อืม
สอง ลูก ลูกหนึ่งโหม่ง
อืม อืม
ลูกเอ่ออีกลูกหนึ่ง
อีกลูกหนึ่งก็หยุดไปยิง
หลุดกระชากเข้าไปยิงจากครึ่งสนาม
อ่า
มันคือฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเขาแต่ว่า
อืม ลูกนี้ลูกที่สองเนี่ย
นำได้อีกสี่ นาที
อืม
โดนตามตีเสมออีกแล้วหลังจากนั้นนะคะ
อืม
มาโดนท้ายเกมนาทีที่ แปดสิบเอ็ดแพ้ไป
อืม
สอง ประตูต่อ สามคาเซมิโร่โดนเหลืองแดงด้วย
ก่อนก่อนนั้น อ่าแล้วก่อนนั้นเสียจุดโทษด้วยถูกไหมที่โอนาน่าจ่ายบอล
เสียจุดโทษจังหวะที่ เออแล้วคาเซมิโร่เนี่ยก็เข้า
จ่ายบอลให้เขาอ่ะ นี่ไงลูกนี้เสียจุดโทษ
คาเซมิโร่เข้าไปสกัดริสเมอร์เทนผู้ตัดสินก็เป่าปี๊ด
คือ คือไอ้จุด จุดเปลี่ยนที่ทำให้แพ้นะครับมันมันคือการจ่ายบอล ผิดพลาดของโอนาน่า
โอนาน่า
ค่ะ
นะครับคือเขามีจุดจุดเด่นนะในเรื่องของการบิวอัพเกมด้วยการใช้เท้าอยู่แล้วแต่
อ่า
อืม
พอจ่ายบอลไปเข้าทางเท้าของเอ่อริสเมอร์เทนเนี่ย
เมอร์เทนอืม
ค่ะ
กาเซมิโร่ที่โดนใบเหลืองมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วไม่มีทางเลือกต้องเสียบแบบวัด
อืม
อืม
ดวงกลายเป็นว่านอกจากจะทำให้ทีมเสียจุดโทษแล้วเนี่ยนะฮะมันยังเป็นใบเหลืองใบที่สองกลายเป็นใบแดงของกาเซมิโร่
อ่า
อืม
เสียจุดโทษอีกานี่ยิงไม่เข้าก็จริงนะพี่กุยเออนะฮะ
โอนา อ่าอีกก็ยิงไม่เข้า
แต่ว่า
แต่หลังจากนั้นเนี่ย
โอนาน่านี่เขา
จำนวนผู้
ก็มาโดนอยู่ดี
ไปดึงกาเซมิโร่ขึ้นมานะเออ
อืม
เออ
ประมาณว่าเออ
ขอโทษลูกพี่
ไปอาบน้ำก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวเราจะตามไป
เออ ลูกพี่ผมขอโทษด้วย
มันก็กลายเป็นว่าโอนาน่าเนี่ยโชว์คอนเทนต์อีกแล้ว
อืม
เอ่อ
นะฮะแล้วหลังเกมเนี่ยเทนฮากก็ออกมาปกป้องโอนาน่านะผมก็คิดในใจนะเอ๊ะทำไมเขาต้องออกมาเอาปกป้องคนที่ทำให้ทีมนะต้องมาแพ้อย่างเงี้ย
เออก็
อยู่ตลอดทำไมซานโชคุณไม่ออกมาปกป้องอย่างงี้บ้างอ่ะ
แล้วคอนเทนต์ของโอ
ก็
เออ
นาน่าก่อนหน้านี้มันก็มีอยู่เยอะอยู่แล้ว เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยแมนยูก็เสียประตูบ่อยหลายคนก็บอกว่าโอนาน่าใช้เท้าดีก็จริง
เออ
แต่ว่ามือเนี่ยเซฟไม่ได้เลยบางลูกหลายลูก ควรจะเซฟได้แต่ว่ามันเซฟไม่ได้นี่
แล้วแล้วเมื่อวานนี่นะฮะโอ้โหฮะคือแบบ เล่นเอาแฟนแมนยูอย่างผมนอนไม่หลับนะพี่กุยแ
อืม
ค่ะ
ล้ว
ต่อต่อนี่แฟนแมนยูตัวยงเลย
เออแล้วแล้วต้องตื่นเช้ามาจัดรายการ
พี่ต่อดูไหม
เออ
ตอนเช้าด้วยนะเนี่ย
โอ้โห
จะเหลือเหรอ
เหนื่อยเลย
พี่ต่อดูด้วยเหรอ สุดๆไปเลยอะ
เออนะ
ถึงบอกนอนไม่หลับไง
แล้ว
ก็
แล้วเมื่อกี้เนี่ยนะฮะสไลด์มือถือดูนะพี่จอมบอบูลงเพจเขาเนี่ยให้คะแนนแต่ละคนอ่ะ
เออ เออ
โอนาน่ารู้เหรอพี่จอมให้คะแนนเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
ศูนย์
ศูนย์เลยเหรอ
น่ะพี่ชี่ว่าแล้วเชียว
โอ้ก็คือแบบเซฟไม่ได้อะไรอย่างนี้แล้วก็พลาด
ศูนย์ ใช่
พูดถึงพี่จอมแล้ว
พลาด
มีอันนี้ให้ดูก่อน อันเนี้ย Twitter หรือ
เออ
X
อืม
อย่างเป็นทางการนะคะของของกาลาตาซารายดูโพสสิ
เออคือไปเผาบ้าน <laughs> ไปเผาบ้านเขา
เออร้ายเออ
แล้วบอกไม่รู้ไปชี้ด้วยก็ทำทำท่าแบบเออเบอเบออะไรเงี้ย
เหมือนเหมือนเผาบ้านเสร็จแล้ว แล้วก็แกฉันฉันไปจากเมืองแมนเชสเตอร์แล้วนะ
เออ เพราะก่อนหน้านี้เขามีแบบแมนเชสเตอร์ is red
เออ
แต่ว่าใส่คำว่า yellow ไปด้วยกลายเป็น
เออ
yellow red เป็นสีประจำของสโมสรเขาไง
ปวดใจจังเลย
อ่าต่อเพิ่งพูดถึงพี่จอมเลยเรามี
ค่ะ
โอ้โห
คลิปของพี่จอมมาเลย
ผมอยากฟังมากเลยเพราะว่าพี่จอมเขาจะระบายอารมณ์อะไรกับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้บ้าง
อ่า
น่าจะมาแบบเรียบๆไม่มีอะไร
อ่าเดี๋ยวเรา
เออ
<laughs> เราไปดูดีกว่า
คาบ้านอีกแล้วนะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะไอ้ที่หัวล้อนี่ก็ หัวล้อแบบสมเพชอะนะ นำก่อนสองรอบ นะฮะเสียประตูคืนง่ายๆทั้งสองรอบกว่าจะได้ประตูนำเนี่ย นะกว่าจะได้สักประตูเดียวเนี่ย โอ้โหมันยากเย็น มันยิงแล้วยิงอีกมันบุกแล้วบุกอีกกว่าจะได้ประตู เกมรับก็พลาดนะบทจะพลาดก็พลาดดื้อๆพลาดง่ายๆพลาดแบบไม่มีเหตุผลไม่ต้องการความเข้าใจใดๆทั้งสิ้นนะฮะกองหลัง สี่ตัวนะฮะห่วยแตกหมด ผู้รักษาประตูก็อย่างที่เขาล้อกันนั่นแหละนะต้องยอมรับความจริง ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะครับช่วยอะไรไม่ได้เลย ก็ถ้าได้แค่นี้นะโอ้โหเห็นแล้วแบบ ท้อ ลัสมุสฮอยลุนนะเล่นดีที่สุดในทีม อุตส่าห์ยิงได้สองประตูเกือบยิงได้สามประตูด้วยล้ำหน้าไปลูกหนึ่ง เสียดายนะครับก็อุตส่าห์เล่นได้ดี แต่แมนยูเนี่ย เสียประตูแบบ ง่ายๆจริงๆต้องใช้คำว่าเสียแบบโง่ๆด้วย นะเสียแบบง่ายๆโง่ๆเกินไปหน่อย นะยืนตำแหน่งกันสับสนโอลหม่านมั่วซั่วไปหมด
เขาเขาเขาพูดว่าอะไรอ่ะคำ
เขา
อะไรนะ
สุดท้ายพยางค์สุดท้ายอ่ะ
พูดเขาเขาบอกว่าเขาอยากกินเอออวยทีมรักตัวเองเออ
อวยบอกอวยเขาบอกอวย อวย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 กันเยอะเหลือเกินประมาณนี้
เทนฮากนี่เขาก็ฉุนนะว่าทีมอุตส่าห์นำสองรอบแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถคว้าชัยได้ส่วนฮอยลุนนี่ก็แม้ว่าฟอร์มจะเลิศยิงสองประตูสวยงามแต่เขาบอกว่ามันก็ต้องถ้ามันได้สามคะแนนมันคงจะดีกว่านี้อ่ะอ่าใช่ไหมล่ะเอริกเซนก็บอกว่าในห้องแต่งตัวนี้เงียบกริบเลย
เสร็จนะก็ ใช่ใช่ใช่ เออ
เอ
ก็เงียบแหละอ่ะไปดูตารางคะแนนสองนัดยังไม่มีคะแนนเลยนี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเข้าที่พี่กุยบอกเมื่อวานนะไม่ต้องไปเล่นหรอกฟุตบอลยูโรป้าไม่ต้องไปเล่นอะไรเลยอยู่แค่ในประเทศของตัวเองก็พอเออ
อืม เอาไปดูไปดูผล อีกคู่หนึ่งบาเยิร์นเนี่ยแซงชนะ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนนะนะครับอืมแล้วก็
ยิงสองประตูนะคะโคเปนเฮเกนขึ้นนำก่อน
โคเปนเฮเกนนำก่อนด้วยนะมันแสดงว่าโคเปนเฮเกนไม่ธรรมดาแล้วแมนยูหลังจากนี้
ใช่
ค่ะ
จะต้องเจอโคเปนเฮเกนโคเปนเฮเกนทั้ง
ตายแล้
สองนัด
สองแมตช์
ว
ใช่
ตายแล้ว
ก็เดี๋ยวดูว่าจะโอ้โห
ไม่มีคะแนนนะแมนยูเนี่ยนะฮะแล้วที่เท่าที่ผมดูเนี่ยนะพี่กุย
เหนื่อยนะ เออ
ค่ะ
อืม
จะเข้ารอบได้เนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วต้องมีอย่างน้อยสิบแต้ม สิบแต้มหมายความว่าคุณต้องเก็บชัยชนะให้ได้ทั้งสามแมตช์แล้วก็ขอเสมอกับบาเยิร์นในบ้าน
อืม โห
อีกสักหนึ่งนัดเออไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะฮะ
อ่า ก็
หลังจากนี้ไปเนี่ยคือเหนื่อยเลย
เอานะ
นี่ดูสิ
นะฮะ
ได้ห้าเสียเจ็ด
พี่เป็นกำลังใจให้ พี่เป็นกำลังใจให้แพ้บาเยิร์นแค่
อืม
สี่สาม เองถูกไหมสู้ได้กลับมาได้ทีมอย่างแมนยูไนเต็ดได้สบาย
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา